สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ที่รักทุกท่านนะในบรรยากาศที่ผมบอกว่าหลายคนคงจะหดหู่ นะกับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงนะ นะฮะ รู้ทันก็จะมาคันปากกันสักนิดนะท่านผู้ฟังครับ เฉพาะประเด็นเรื่องที่ มีคำพิพากษาให้คุณทักษิณกลับไปจำคุก ให้ครบหนึ่งปีเนี่ย <laughs> นะฮะ สวัสดีครับทุกท่าน ตายแล้วคืออะไรฮะ เสียงเป็นไงครับเสียงอ่ะเช็คกันสักนิดท่านฟัง คุณสาคูไม่ต้องร้องไห้นะครับ ไม่ต้องร้องไห้ไม่ได้ เสียหายมากมายขนาดนั้น นะฮะ เสียใจครับทุกคนเสียใจหมดวันนี้ คือที่เสียใจเนี่ยนะท่านผู้ฟัง เอ่อจริงๆมันเป็นความที่เป็นความยุติธรรม ที่ดูเหมือนยุติธรรม <laughs> เข้าใจไหม เออนะเป็นความยุติธรรมที่ดูเหมือนยุติธรรม นะครับจากคำพิพากษาของศาลวันนี้บอกให้ไปติดคุกให้ครบหนึ่งปี นะฮะเออซึ่งอันเนี้ยต้องบอกให้ฟังว่า อย่างที่เราพูดกันมาตั้งนานแล้วล่ะ อย่าว่าแต่ปีเดียวเลยวันเดียวก็ไม่ควรจะได้รับโทษอะไรเลยท่านฟัง คือถ้ามองย้อนกลับไปถึงต้นตอของคดีนี้นะซึ่งพิพากษาจำคุกคุณทักษิณแปดปีเนี่ย มันเป็นเรื่องเฮงซวยของประเทศนี้ <laughs> ใช่ไหม อ่านะไปดูต้นตอของคำพิพากษาก่อนเนี่ยที่บอกว่าความยุติธรรมที่ดูเหมือนจะยุติธรรมเนี่ยนะ ถ้าสังคมไทยนะมองภาพรวม เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เรียกว่า ไม่ยุติธรรม นะครับด้วยความเคารพ ศาลที่เคารพนะฮะท่านฟัง บริบทของเรื่องนี้มันไม่ยุติธรรมตั้งแต่ต้น ถูกไหม นะครับ เสร็จแล้วจะมายุติธรรมเอาวันนี้อย่างที่ศาลว่า อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่เบื้องต้นที่ท่านเสียใจเนี่ยผมเชื่อว่าเสียใจเรื่องหนึ่ง คือคุณทักษิณที่ต้องเข้าไปรับโทษในเรือนจำเนี่ยมันบาดหัวใจ คนที่เรียกว่ารู้ว่าคุณทักษิณทำอะไร และรู้ว่าคุณทักษิณไม่ทำอะไร นะครับคดีคุณทักษิณเนี่ยสามเรื่องเนี่ยผมพูดให้ฟังเนี่ย นะฮะที่เป็นต้นตอของโทษจำคุกแปดปีรวมแล้วเนี่ยนะท่านฟังครับสามคดี ซึ่งมันเป็นกระบวนการยุติธรรมที่บิดเบี้ยว ภายใต้ นะครับอำนาจของคณะรัฐประหาร เบื้องต้นใน สามสี่ คดีที่เล่นงานเขาเนี่ยนะครับก็คือการรัฐประหารปี สี่เก้า แล้วตั้งคตส.ขึ้นมาทำสำนวนส่งฟ้อง เรียกว่าเป็นการโค่นล้มทางการเมือง นะครับเป็นการทำร้ายกันทางการเมืองอย่างเห็นได้ชัด คือรัฐประหารมาแล้วก็ต้องทำคดีนะฮะให้ฝ่ายตรงข้ามมัวหมองไม่ถูกต้องแล้วตัวเองนั้นชอบทำทั้งนั่งที่ มึงอะปล้นอำนาจเข้ามา ปล้นอำนาจใครปล้นอำนาจทักษิณเหรอไม่ใช่ พวกเฮียนี่มันปล้นอำนาจประชาชนท่านผู้ฟัง ใช่ป่ะ ผมพูดให้ฟังแล้วมันไม่ได้ปล้นอำนาจทักษิณคนไทยนี่ทุกวันนี้ผมว่าระลึกได้ยังก็ไม่รู้นะ เราขาดสำนึกประชาธิปไตยกันเป็นส่วนใหญ่คนประเทศนี้ คือไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีอำนาจสูงสุดในประเทศ นะครับ แล้วก็เป็นคนที่มอบอำนาจนี้ ให้นายกรัฐมนตรีไปใช้ในส่วนของการบริหาร และมอบอำนาจนิติบัญญัติให้สภาไปใช้ในการออกกฎหมายมอบอำนาจตุลาการ นะครับให้ศาลพิจารณาตัดสินการทำกฎหมายที่ประชาชนออกนั้น เพราะฉะนั้นการรัฐประหารครั้งที่ไม่ว่าครั้งไหนที่ผ่านมาเฮงซวยเหี้ยทั้งนั้น อ้างนะความชอบธรรมอ้างความดีงามส้นตีนอะไรก็แล้วแต่ มึงไม่ได้ยึดอำนาจทักษิณมึงยึดอำนาจประชาชนที่เขามอบให้ทักษิณ ไปทำงาน แล้วมึงถือดีมาจากไหนก็ไม่รู้ทุบโต๊ะแล้วก็ตัดสินว่าแบบนี้ พอยึดอำนาจแล้วก็ต้องสร้างสร้างความชอบธรรมให้ตัวเองนะก็ตั้งไอ้แก้วหน้าม้ากตสขึ้นมานู่นนี่นั่นหาเรื่องเขา ผุดคดีขึ้นมามากมาย ระวังแล้วแต่มึงเลย นะเพราะว่ามึงนี่คุมสามอำนาจอยู่แล้วนี่นะฮะการรัฐประหารแต่ละครั้งนี่เขาเป็นรัฐาธิปัตย์นั่นแหละครับคือขโมยอำนาจประชาชนไปทั้งหมด แล้วก็ตัดสินภายใต้อำนาจคณะรัฐประหารซึ่ง สังคมนี้ไม่ควรยอมรับตั้งแต่ต้นแล้ว สามคดีที่คุณทักษิณได้รับโทษมาเนี่ยควรจะเป็นคดีเหี้ยๆฮาๆไร้สาระเฮงซวยถีบทิ้งไปเอาไปลงน้ำ นะครับไม่ยึดถือเรื่องเหล่านี้ คือต้นไม้มันเป็นพิษผลไม้มันก็เป็นพิษต้องโค่นล้มมันตั้งแต่รากมัน คดีเหล่านี้ไม่ควรเป็นเรื่องตั้งแต่ต้น เพราะฉะนั้นคำพิพากษาของศาลวันนี้ที่ผมบอกมันดูเหมือนยุติธรรมได้ภายใต้ นะฮะความไม่ยุติธรรมที่ว่านี่ นะมาดูคดีอะไรบ้างที่คุณทักษิณโดนเนี่ยนะฮะอ่ะ อย่างทุจริตปล่อยกู้ Exim Bank เนี่ย อืม ไปว่าเขาทุจริตกูถามว่าเขาได้อะไรจากตรงนี้ ซึ่งข้อเท็จจริงคืออะไรที่สังคมก็ไม่พูดกันก็พูดด้านเดียว เวลามึงจะเอาความใครมึงก็พูดก็ด้านเดียวด้านดีด้านนั้น แต่ข้อเท็จจริงของเรื่องนี้คืออะไรท่านผู้ฟังครับ Exim Bank เนี่ย มันเกิดขึ้นจากอะไรมันไม่ได้อยู่อยู่ดีทักษิณไปปล่อยกู้ให้พม่านะ มันเกิดจากข้อตกลงนะฮะความร่วมมือโขงอิรวดี ยุทธศาสตร์ความร่วมมือทางเศรษฐกิจอิรวดีเจ้าพระยาแม่โขง ประกอบด้วยห้าประเทศพม่าไทยลาวกัมพูชาเวียดนาม นะครับเป็นความร่วมมือทางเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นการปล่อยกู้เนี่ยมันเป็นเรื่องเป็นไปตาม นะครับความยุทธศาสตร์ความร่วมมือดังกล่าว นะครับ ทีนี้นะฮะ ทักษิณเนี่ยถามจริงสำหรับเรื่อง Exim Bank ปล่อยกู้เนี่ยให้พม่าเนี่ย ในเวลานั้น ประเทศชาติก็ได้ประโยชน์เนื่องจากพม่านะต้องจ่ายดอกเบี้ยให้ประเทศไทย และก็จ่ายครบถ้วนทุกกระบวนความประเทศก็ได้ประโยชน์ นะครับ แล้วมาถึงมาถึงยุคนายประยุทธ์ไอ Exim Bank ปล่อยกู้แบบนี้ก็มี แล้วไม่คิดดอกเบี้ยเขาด้วย เออนี่ประเทศชาติเสียหายไหมประยุทธ์เนี่ยไม่เห็นมีใครว่าอะไร แต่ทักษิณทำ Exim Bank นี้ประเทศชาติได้ดอกเบี้ย แล้วก็ไปกล่าวหาว่าการปล่อยกู้ตัวนี้ไปเอื้อประโยชน์ให้นะบริษัทชินคอร์ปขาย อุปกรณ์สื่อสารให้พม่าซึ่ง เขาขายกันมาก่อนหน้านี้แล้ว และไม่ได้ขายเจ้าเดียวด้วย นะทุกเจ้าขายหมด คนที่เป็นคู่แข่งคุณทักษิณก็ขาย มีการประมูลกันทางด้านเอกชนชัดเจนนะใครราคาดีกว่าก็ได้ไป แม่งก็ไปโยงว่า Exim Bank ปล่อยกู้ไปนะเพื่อให้ประโยชน์ชินคอร์ป นี่มึงสร้างนิยายกันแบบนี้ นะฮะแล้วก็มาโทษคุณทักษิณแบบนี้ หวยบนดิน นี่ลักษณะของหวยบนดินเนี่ยนะครับคือดึงต้องการจะโค่นล้มไอ้พวกหวยใต้ดินนี่เรื่องที่เขาเจ็บปวดที่สุด สองเรื่องหวยบนดินนี่ต้องทำลายให้ได้ นะเพราะมาเฟียใหญ่ประเทศนี้แม่งขายหวยใต้ดิน อ่ะเนี่ยธุรกิจเหี้ยๆหาๆในแผ่นดินนี้แม่งขายกันเออกระเลิกหวยใต้ดินทำกันมาเป็นล่ำเป็นสันไม่รู้ตั้งแต่กี่ปีกี่ปีมาแล้ว คุณทักษิณก็เอาหวยขึ้นบนดินไปขาย นะครับก็เรียกว่ามีกฎหมายอะไร ก็มีช่องตรงไหนก็จัดการตามนั้น มันมีช่องหนึ่งนะฮะในการออกฉลากเรียกว่าฉลากกาชาดเนี่ย ซึ่งเป็นลักษณะของการออกฉลากกาชาดสามารถทำได้เมื่อ นะผลประโยชน์ให้แก่องค์กรมูลนิธิเพื่อสังคม ก็ทำได้ ฉลากกาชาดทำได้แต่พอเรามาทำฉลากหวยบนดินลักษณะเดียวกันกับฉลากกาชาดแม่งบอกผิด ผิดแล้วถามว่าได้ได้เงินไหมทักษิณได้เงิน <laughs> ได้ประโยชน์เหี้ยอะไรไหมไม่ ประโยชน์นี่เกิดขึ้นกับเด็กนะส่งเอาเงินตรงนี้ไปส่งไปเด็กไปเรียนนอกไปนู่นนี่นั่นแล้วตัดสินเขาว่าผิด เนี่ยคดีที่สองคดีที่สามแปลงสัญญาณสัมปทานเป็นภาษีสัมปทานมิตร นะครับซึ่งสัญญาณสัมปทานเนี่ยมันมันไม่ได้ใช้แต่เฉพาะ บริษัทของชินคอร์ปเท่านั้น แต่มันใช้ทุกบริษัท นะครับและผลประโยชน์ที่ได้สูงสุดคือรัฐ เมื่อแปลงสัมปทานเป็นภาษีรัฐสามารถเก็บภาษีได้มากขึ้น เป็นประโยชน์แก่รัฐ ส่วนชินคอร์ปหรือ บริษัทอื่นๆเนี่ย นะก็เรียกว่า แปลงนะฮะค่าสัมปทานเป็นภาษีจ่ายไป ถามว่าได้ประโยชน์ตรงไหน เปลี่ยนเงินจากแบบนึงมาเป็นอีกแบบนึงจ่ายเร็วขึ้นไม่ดีหรือยังไง เนี่ยฮะสามคดีที่คุณทักษิณโดนกล่าวหาว่าผิดแปดปีจนเป็นที่มาของต้องจำคุกหนึ่งปีที่ว่านี้ แล้วก็ไปนอนโรงพยาบาลก็หาว่าจำคุกไม่ครบ พูดถึงคำพิพากษาตรงนี้สักนิดหนึ่งท่านฟัง ด้วยความเคารพนะก็เป็นคำวินิจฉัยของศาลซึ่งคดีนี้ผมบอกตรงว่าเคยพูดให้แล้วว่า แล้วแต่คนจะมองเพราะเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนพอสมควร มันเป็นการก้ำกึ่งกันระหว่างอำนาจของศาลฎีกากับอำนาจของกรมราชทัณฑ์ นะซึ่งผมก็บอกว่าในส่วนของตัวของผมเนี่ย นะผมว่ามันเรื่องง่ายๆ นะครับเห็นชัดเจนอยู่แล้ว คือศาลพิพากษาจำคุกหนึ่งปีและผมก็พูดให้ฟังแล้วว่าลักษณะของการจำคุกจำขัง ใน concept ของสากลสากลโลกทั่วทั่วไปเนี่ยนะมั้งนั่นคือการจำกัดบริเวณ มิใช่การทรมานแต่อย่างใด นะครับถ้าถามว่าการจำกัดบริเวณของคุณทักษิณครบไหมหนึ่งปีมันครบครับ ตามความหมายของคำพิพากษาจำคุกและมีกฎหมายกำกับคือพรบราชทัณฑ์มาตราห้าสิบห้า อยู่ในอยู่ในโรงพยาบาลก็ถือว่าเป็นระยะจำขัง ทีนี้ วันนี้ศาลก็ไม่ได้ดูแค่ประเด็นนั้น ศาลไปอ้างข้อกำหนดนะครับของการดำเนินคดีศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองปีหกสองข้อหกสิบเอ็ดวรรคสองผมก็ไปหาอ่านไม่เจอ ไม่รู้ว่าค่าไอ้ไอ้ข้อกำหนดที่ว่าเนี่ยมันไปเหนือกับพรบได้ยังไง นะครับซึ่งศาลก็ยอมรับครับว่าส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมีอำนาจตามพระราชบัญญัติ นะครับราชทัณฑ์หกสิบมาตราห้าสิบห้าศาลก็ยอมรับเอง ส่วนของตัวเองที่เอามาใช้คือข้อกำหนด ซึ่งผมผมในความคิดเห็นผมเนี่ยมันเป็นการข้าม นะข้ามล่วงไปถึงอำนาจของกรมราชทัณฑ์ ที่จะพิพากที่จะดูแลเรื่องของ การจำขังบังคับโทษมันเป็นหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์ส่วนการจำขังนี่โดยกฎหมายแล้วมันครบหนึ่งปี นะครับอันนี้ความคิดเห็นผมนะฮะ ทีนี้นะบังคับคำพิพากษาวันนี้เนี่ยใช้คำว่าบังคับโทษ บังคับโทษจำคุกแก่จำเลยโดยมิชอบด้วยกฎหมาย นะครับซึ่งถ้าพูดอย่างนี้แล้วคำบรรยายของศาลเนี่ย ที่ว่ามานะฮะว่ามีอาการป่วยนู่นนี่นั่นมีพิรุธในการ เรียกว่าถูกไปเอาไปนอนโรงพยาบาลประเด็นอยู่ตรงนี้ไม่ได้ประเด็นที่ว่านะฮะขังคุกไม่ครบนะประเด็นคือไปนอนโรงพยาบาลเนี่ยมันไม่เหมาะไม่สม นะไม่ควรไปนอนแต่ก็ให้นอนนี่คือประเด็น ส่วนจำขังครบไม่ครบถูกจำกัดบริเวณครบไม่ครบครบ แต่เพียงแต่ไปนอนโรงพยาบาลเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะไม่สมไม่ป่วยเพียงพอ ไม่น่าเชื่อว่านะครับมีอาการป่วยเช่นนั้นเช่นนี้ว่าไป ศาลก็บอกนี่แหละครับบังคับโทษแก่จำเลยโดยมิชอบด้วยกฎหมายซึ่งประเด็นนี้จะมังเอาจริง มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ <laughs> ในความคิดผมนะ คือถ้าบังคับโทษโดยมิชอบด้วยกฎหมายนี่มันเป็นคดีทุจริตนะ เนี่ยอีกคดีนะคุณต้องไปฟ้องปปชก่อนนะแล้วไล่เรียงกันมาแล้วจนมีการคำพิพากษาว่าเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยมีเกิดการทุจริตเอื้อประโยชน์นักโทษ นี่อีกเรื่องหนึ่งนะ <laughs> ซึ่งไม่เกี่ยวกับจำคุกไม่ครบ แล้วเมื่อมีคำพิพากษามาแล้วว่าเออนี่แหละนะเอื้อประโยชน์นักโทษเนี่ยถือว่าเป็นการทุจริตแล้วหลังจากนั้นนะครับค่อยเอาคำพิพากษาตรงนั้นมาดูว่าจำคุกครบไม่ครบ นี่ผมพูดถูกไม่ถูก แต่วันนี้ก็อย่างที่บอกให้ฟังมันสามารถจะเป็นประเด็นละเอียดอ่อน นะครับถ้ามองในมุมมองผมมันก็อย่างที่ว่านี้ผมก็เชื่อว่าหลายคนก็มองแบบนี้ แต่วันนี้ศาลเขามองอีกแบบหนึ่ง นะครับก็เรียกว่ารวบยอดกันมาเลยแล้วกัน ซึ่งเป็นการใช้อำนาจของศาลนะคดีนี้นะฮะ แล้วก็ไม่ได้เป็นไปตามกระบวนการร้องกล่าวหาแต่อย่างใหญ่เพราะว่าไม่ได้เอาคำร้องของนายชาญชัยนี่มาเป็นสาระเลย แล้วที่หนักอกหนักใจที่สุดเนี่ยก็คือมีสลิม นะฮะเป็นพยานปากเอกในคดีนี้ นะครับได้แก่พวก แพทยสภาทั้งหลายซึ่งศาลดูเหมือนจะยึดคำ นะคำเรียกว่าคำให้การของคนเหล่านี้ ซึ่งเอาจริงๆถ้าเป็นศาลปกติถ้าเป็นศาลอาญาปกติมันก็ต้องมีนะซักค้านถูกไหมแต่นี่ไม่มีเพราะเป็นศาลศาลวินิจฉัย คือศาลสอบปากคำและวินิจฉัยเลย ทีนี้ถ้าเป็นคดีอาญาปกติใช่ไหมครับไอ้พยานหน้าตาแบบเนี้ย <laughs> เนี่ย เป็นคู่เป็นผู้ที่มีคุณมีโทษมีความขัดแย้งกับจำเลยเนี่ยไอ้พวกแพทยสภาทั้งหลายเนี่ยมีความขัดแย้งกันเรื่องสามสิบบาทรักษาทุกโรคแล้วต่อต้านแล้วก็สนับสนุนการรัฐประหารโค่นล้มทักษิณมาตลอดเป็นพยานที่เชื่อถือไม่ได้ แต่เนี่ยคดีนี้รู้สึกว่าอ้างคำพยานที่เป็นโทษ นะครับเป็นเรียกว่าฝ่ายตรงข้ามคุณทักษิณแทบทั้งหมด เป็นตัวหลักเลยแหละว่าอย่างนั้นนะครับ อืม อ่ะ นี่เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยพูดคร่าวๆนะเท่าที่อ่านมาตั้งแต่เช้า นะครับอย่างไรก็ตามวันนี้คุณทักษิณก็ ผมก็ว่าดีนะ ไม่มีเสียหรอกครับ ดีและคุณทักษิณตัดสินใจได้ถูกต้องแล้ว นะครับเรื่องนี้ผมเชื่อว่า นะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง หลายคนก็บอกว่า พยายามส่งเสริมนะ คือคุณทักษิณบินไปดูไบเนี่ยที่ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้รู้ทันก็บอกแล้วนะว่าเอาละสมมติฐานของใครจะว่ายังไงใครจะไปรู้ ว่าคุณทักษิณบินบินไปดูไบเพื่ออะไรใช่ไหม แต่ว่าจากข้อเท็จจริงอย่างที่บอกให้ฟังว่า ไทม์ไลน์อ่ะ การไปดูไบการไปสิงคโปร์เนี่ยเพื่อไปพบแพทย์ นะประจำตัว ซึ่งมันต้องเกิดขึ้นเป็นรายปีซึ่งคุณทักษิณจะต้องไปและอายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว มีโรคประจำตัว สามสี่ โรค นะครับก็ต้องไปดูอยู่แบบนี้เห็นแกแข็งแรงอย่างนั้นแหละแต่ข้างในนี่อันตรายนะโรคโป่งโรคปอดโรคหัวใจยังมีอยู่ครบ เพราะฉะนั้นก็จะต้องไปพบแพทย์ประจำปีซึ่งไทม์ไลน์ที่ผมไล่ไล่ให้ฟังว่ามันมีตั้งแต่คุณทักษิณพ้นโทษคดีหนึ่งหนึ่งสองนี่นะครับนั่นก็คืออิสระและสามารถจะบินไปไหนมาไหนได้ นะฮะ นะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองสิงหา คุณวิญญัติชาติมนตรีก็นะฮะทำการเรียกว่า ถอน การอายัดพาสปอร์ตกระบวนการก่อนทางกฎหมายก็ต้องใช้เวลา นับยี่สิบสองสิงหาแล้วมาเดินทางไป ดูไบไปสิงคโปร์วันที่สี่เนี่ย make sense ท่านฟัง เราเรียกว่าจริงๆแล้วอยากจะไปก่อนหน้านั้นแต่ไปไม่ได้เพราะคุณทักษิณเคยขอไปดูไบกับสิงคโปร์มาแล้วใช่ไหมเพื่อไปพบแพทย์เนี่ยเขาขอไปแล้ว ตั้งแต่นู่นน่ะ ปลายปีหกเจ็ดใช่ไหมกลางกลางปีหกเจ็ดหรืออะไรเนี่ยถ้าจำไม่ผิด นะครับคือคดีหนึ่งหนึ่งสองมันเริ่มต้นกรกฎาหลังจากนั้นเนี่ยประมาณนี้แหละครับปลายปลายปีหกเจ็ดเนี่ยแหละ คุณทักษิณก็ขออนุญาตจะไปดูไบไปสิงคโปร์ศาลก็ไม่ให้ก็เลยไม่ได้ไปตั้งแต่ตรงนั้น ทีนี้พอพ้นคดีคุณวิญญัติก็ทำ นะทำเรียกว่าเรื่องราวถอนพาสปอร์ตอะไรต่างๆกลับมาสามารถบินไปได้แกก็ไป ก็ไปวันที่สี่ นะครับซึ่งวันที่ห้าเนี่ยก็จะมีการเรียกว่าโหวตนายกให้นายอนุทิน หลายคนก็ไปผูกเรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นราว แต่ในมุมหนึ่งนะฮะเมื่อ ทุกอย่างเสร็จเขาก็ไปนี่ก็แสดงว่าคุณทักษิณก็ไม่ได้กังวลว่าวันที่ห้าเนี่ยจะมีอะไรไหม จะต้องอยู่ดูแลหรือเปล่า ไม่ แกก็ไม่กังวลแกก็ไปหาหมอจริงๆทีนี้มามาถึงวันนี้เนี่ยถึงได้เข้าใจแล้วว่าอ๋อคุณทักษิณไปเนี่ย ก็เพราะว่าตัวเองอาจจะประเมินสถานการณ์ตรงนี้ว่า ก็ไม่รู้ว่าจะออกแบบไหนเอาตรงรู้ทันก็เดายากเรื่องนี้ครับอย่างที่บอกให้ฟังมันเป็นประเด็นละเอียดอ่อนก็อยู่ที่ศาลเลยว่าจะมองแบบนี้อะไรแบบนี้อย่างไง นะครับก็เรียกว่าเป็นประเด็นที่ออกมาแบบนี้ แล้วคุณทักษิณก็น่าจะเป็นเหมือนผมแหละ นะคือประเมินไม่ได้ ปกติเรื่องราวเหล่านี้จำได้ไหมอะไรที่มันเป็นคดีโดยเฉพาะศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันจะมีข่าวออกมาก่อน ใช่ไหมอย่างนั้นอย่างนี้หกสี่หกห้าเนี่ยมันจะมีมันจะรู้ก่อนเลย นะจะรู้ก่อนเลย นะหรือคดีคุณหนึ่งหนึ่งสองคุณทักษิณก็เห็นสภาพพยานฝั่งนู้นเราก็รู้แล้วว่าคดีเป็นไงแต่คดีเนี้ย ท่านฟังปรากฏว่า มันเงียบอะ แม้กระทั่งไอ้ฝั่งฟันธงก็ไม่แน่ใจว่าติดไม่ติด เงียบเงียบอึ้งอึ้งฝั่งนี้ก็ไม่รู้ เป็นความอึมครึมซึ่งรู้ทันเองก็บอกว่าเดายาก คุณทักษิณก็คงจะเดายากเหมือนกันแหละครับท่านฟัง ทีนี้การไปเตรียมตัวซะก่อน นะฮะแล้วก็เดินหน้าเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแบบนี้ ก็ต้องไปพบแพทย์อะไรกันให้เป็นที่เรียบร้อยในความหมายหนึ่งวันที่เก้าจะขึ้นจะขึ้นศาลไปรับฟังแล้วเนี่ยถ้ารอดก็ดีไปถ้าไม่รอดก็ได้ตรวจอาการไว้เป็นที่เรียบร้อย จริงๆแล้วเหมือนกันกับการที่คุณทักษิณกลับมาครั้งแรกจำได้ไหมฮะ ตอนที่คุณทักษิณกลับมาเดือนสิงหาคมปีหกหกอ่ะครั้งแรกเลยอ่ะตอนแรกจะกลับแล้วก็เปลี่ยนแผนไปสิงคโปร์เพื่ออะไรฮะไปพบแพทย์ ก่อนที่จะกลับมาเพราะรู้ตัวว่าจะต้องเข้าไปในเรือนจำแน่นอนเพราะคดีมันค้างอยู่ถูกไหมฮะ กลับมาปุ๊บก็ต้องเข้าเรือนจำเพราะฉะนั้นแกก็ไปพบแพทย์ซะก่อนซึ่งรูทีนเนี้ยมันก็คล้ายๆกัน เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่ บ้านนี้เมืองนี้เขาพูดกันเนี่ยดิวเดลนะดิวรู้แล้วกลับมานี่มีดิวแล้วไม่ติดคุกแน่นอนปรากฏว่าติด นะฮะดิวพ่อดิวแม่งมีที่ไหน มึงเลิกเผชิญประเทศนี้ควรจะยึดนะข้อเท็จจริง แล้วก็แยกให้ออกว่าโอเคคุณวิเคราะห์ได้สมมติฐานได้อย่าแต่อย่าไปเชื่อมันว่าเป็นความจริง อะไรคือความจริงเนี่ยที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยเหตุการณ์มันเกิดแบบเนี้ย อันนี้คือข้อเท็จจริงที่เราเห็นคุณทักษิณพบแพทย์แล้วก็มาติดเนี่ยโดนติดคุกติดตารางเนี่ย อันนี้คือข้อเท็จจริงส่วนไอ้เรื่องมโนทั้งหลายนี่ก็ฟังไว้นะฟัง นะครับต้องแยกแยะนะอย่าเพิ่งไปเชื่อว่าเป็นข้อเท็จจริงแล้วก็เป็นตั้งข้อตั้งเป็นข้อสังเกตได้ไม่มีปัญหา นะครับนี่หลายคนก็เริ่มมีความคิดว่าโอ้โหคุณทักษิณเข้าไปในเรือนจำแล้ว มันจะต้องฆ่าทิ้งแน่นอน อันนั้นก็ ก็เป็นไปได้นะคือแล้วแต่ความคิดของแต่ละคนไง นะสมมุติฐานมองกันไปว่ายังไงก็แล้วแต่อันเนี้ย เป็นความคิด เป็นความเชื่อ นะครับ แต่ข้อเท็จจริงเนี่ยท่านฟังถ้าเกิดอะไรขึ้นในเรือนจำเนี่ยผมก็บอกว่ากรมราชทัณฑ์ก็คงจะยุ่งอ่ะ แล้วก็ระเบียบ การดูแลนักโทษเนี่ยนะคุณทักษิณเข้าไปเนี่ยอายุเจ็ดสิบแล้วเนี่ย ก็จะต้องแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นนักโทษคนสำคัญนี่ตามมาตรฐานของกรมราชทัณฑ์เขาดูแลแยกแดน นะแยกส่วน คนที่มีโดยเฉพาะเนี่ยอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ย ครั้งที่แล้วเนี่ยเขาก็คงจะแยกส่วนนะพยายามจะให้ไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจนั่นแหละ ก็แล้วแต่ ยังไงก็ตามเป็นอำนาจในการควบคุมตัวของกรมราชทัณฑ์ซึ่งควบคุมควบคุมตัวครบหนึ่งปีไม่ว่าจะขังที่ใด เป็นอำนาจกรมราชทัณฑ์ท่านฟังผมก็ยังยืนยันแบบนั้น จะด้วยอะไรก็แล้วแต่ ทีนี้ไอ้เรื่องจะถูกทำร้ายในเรือนจำอะไรต่างๆนานาเหล่านี้นะครับก็อย่าไปกังวลมากเกินไป และผมเชื่อว่า นะโอกาสที่จะเกิดขึ้นน้อยไม่มีประโยชน์อะไรที่จะทำอย่างนั้น นะครับกับคุณทักษิณ ผมเชื่อกันนะ แต่ว่ามีคนก็มาวิเคราะห์เหมือนกันว่าคุณทักษิณควรจะหนีไปซะ หรือ หรือควรจะทำแบบนี้ดี โดยเฉพาะตอนที่ไปดูไบหลายท่านก็สนับสนุน นะทำหน้าเพจผมเนี่ยอยากกลับมาเลยนู่นนี่นั่น ถ้าเราคิดถึงแค่วันนี้นะ โมเมนต์นี้นะถ้าคิดถึงแค่วันนี้คำพิพากษาของศาลวันนี้เท่านั้นผมก็ต้องบอกว่า คุณทักษิณไปดูไบแล้วไม่กลับเนี่ยมันน่าจะดี แต่ถ้าถอยมาดูระยะยาวท่านผู้ฟัง ผมว่าการตัดสินใจของคุณทักษิณวันนี้กลับมาเพื่อเผชิญหน้าวัดดวงกันตรงนี้ ผมว่าถูกที่สุด นะ ถ้าสมมุติวันนี้ไม่มานะฮะคำถามก็จะเกิดขึ้นเลยว่า แล้วจะอยู่ต่างประเทศไปถึงอีกเมื่อไหร่ คดีมันไม่มีอายุความนะฟัง ก็คือหมายความว่าถ้าไปอยู่ต่างประเทศก็เรียกว่าไม่ต้องกลับกันมาแล้วล่ะ ใช่ไหม แต่เนี่ยครับถ้าเดินเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมถ้ารอดก็รอด แต่ถ้าโดน นะฮะ ตามคำพิพากษาก็หนึ่งปีจบ นะครับและคุณทักษิณเนี่ยไม่ใช่เขาไม่เคยลำบากเติบโตมาจากความลำบากไม่ใช่ลูกเต้าที่ว่าเกิดมาในคาบช้อนเงินช้อนทองไม่ใช่ ชีวิตผ่านมาหมดแล้วท่านฟังเรื่องแค่นี้ผมเชื่อว่า คุณทักษิณ นะผ่านมันได้ผมเชื่ออย่างนั้น นะครับด้วยกำลังใจจากพวกเราที่จะส่งเข้าไปเนี่ย นะแล้วก็เป็นการที่เรียกว่าตระหนักรู้ นะถึงสถานการณ์บ้านเมืองเราทุกวันนี้ให้ระลึกกันได้ว่าเนี่ยฮะประเทศนี้มันเป็นอย่างนี้ ทบทวนความจำไปยังรัฐประหารปีสี่เก้า นะฮะมันเหมือนกับรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่ ซึ่งผมว่ามันเป็นผลดีกับคุณทักษิณ หลังจากที่วันนี้เสื้อแดงก็อาจจะแตกไปเป็นส้มเป็นอะไรมั่ง ในขณะที่พรรคส้มนะครับ มันก็เห็นธาตุแท้มันแล้วล่ะวันนี้ยังไม่เห็นอีกก็เรียกว่าตาบอดแล้ว ถ้ายังไม่เห็นธาตุแท้ไอ้พรรคส้มถึงขนาดนี้แล้วยังไม่เห็นอีกก็แล้วไป เห็นธาตุแท้พรรคส้มแล้วแล้ววันนี้คุณทักษิณโดนจำขังนี่ถามจริง หัวใจพวกเราเป็นยังไง นะครับ กลับมามีพลังอีกครั้งนะเนี่ย หลังจากที่มันห่างๆกันไปนานๆนะรัฐประหารสี่เก้า สี่ห้าเจ็ดมันผ่านมานานแล้ว กลับมาลื้อฟื้นความทรงจำเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาสร้างความชิบหายกับประเทศไทยสร้างความชิบหายกับประชาชนแค่ไหนไอ้พวกเหี้ยเนี่ย แล้ววันนี้แม่งครองเมือง โดยมีไอ้พรรคส้มสนับสนุน <laughs> มองไปข้างหน้าครับท่านผู้ฟัง คุณทักษิณเนี่ยถ้าให้ผมดูนะ ไม่นานหรอก เผลอๆไม่ถึงปีใหม่ นะครับถ้ากลางกฎหมายดูนะเพราะคุณทักษิณอายุเจ็ดสิบ โอ้ยเข้าข่ายหลายเรื่อง ก็คราวที่แล้วก็เข้าข่ายเหลือแค่หกเดือนเห็นไหมฮะ ครั้งนี้ก็น่าจะไม่เกินหกเดือนเช่นเดียวกันไม่ถึงปีหรอก นะทั้งระเบียบกรมราชทัณฑ์อายุเจ็ดสิบปีขึ้นไปนะฮะ คุมขังเขาเรียกนะหนึ่งในสาม หนึ่งในสามหนึ่งปีก็เท่าไหร่หนึ่งในสามก็สองสามเดือนใช่ไหมฮะสี่เดือนว่าไปฮะแล้วหลังจากนั้นน่ะพอครบหนึ่งในสามแล้วเนี่ย นะก็ ทีนี้ก็มาดูฮะว่าจะมีโอกาสออกมาแต่ผมเชื่อว่ายังไงก็ไม่ถึงหนึ่งปีเพราะฉะนั้นเนี่ยระยะเวลาตัวนี้ระวัง กลับหนีไปต่างประเทศเนี่ยระวังนึกออกนะ อะไรมันจะเป็นทางเลือกที่ถูกต้องมากกว่าซึ่งผมเชื่อว่าคุณทักษิณเนี่ย ไม่คิดจะหนีตั้งแต่แรกแล้ว นะครับแล้วตัดสินใจไปตั้งแต่เมืองไทยแล้วถึงได้ไปหาหมอ นะเพราะฉะนั้นไอ้ข่าวลือบ้าบ้าบอบอดิวพ่อดิวแม่งนั่นน่ะเลอะเทอะทั้งนั้นท่านฟัง นะฮะเลอะเทอะทั้งนั้น ก่อนไป นะครับแม่งบอกโดนแน่ พอไปแม่งบอกหนีพอกลับมาแม่งบอกดิว <laughs> ตอนนี้ติดคุกดิวพ่อง ใช่ไม่ใช่นะตกลงดิวพ่องทั้งนั้นเลยนะบังไม่มีแล้วครับดราม่า นะครับอืม อ่ะ ให้กำลังใจนะครับคุณทักษิณและให้กำลังใจพวกเราด้วย ยินดีต้อนรับกลับมาแข็งแรงกันอีกครั้งนะครับสำหรับคนเสื้อแดงวันนี้ นับหนึ่งกันใหม่ทั้งวัง ดีแล้วนะครับมันเป็นจุดที่จะได้สะสางเรื่องเก่าๆให้มันจบ ในขณะที่สถานการณ์เห็นไหมฮะการเมืองวันนี้ ปล่อยให้เหี้ยหามันเล่นกันให้สนุกเลย นะแล้วเราจะกลับมาพบกันอีกครั้ง หลังจากรัฐบาลนี้ ยุบสภา ซึ่งผมก็บอกว่ามันอยู่ไม่ถึงปีหรอก รัฐบาลนี้ ไม่ถึงปี นะฮะถึงถึงแม้แต่มันจากอยู่ไว้ครบอะ หรืออย่างดีอะมันพยายามดันทุลังแทกเหงือกอยู่จนครบก็ไม่เป็นไร ปีกว่าๆเจ็ดสิบนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาอย่างเรียกว่า นะฮะครบถ้วนกระบวนความ อืม เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่เราอาจจะต้องถอย สักก้าวหนึ่ง นะครับคุณทักษิณก็ยอมจัดการเรื่องนี้ให้มันถูกต้อง กัดฟัน สามสี่ เดือน ทีนี้ก็เรียบร้อยทุกอย่างมายืนเต็มเท้า นะครับ แล้วก็จะได้รับ นะความนิยม โดยเฉพาะ ฐานเสียงของพรรคเพื่อไทยทั้งหมด นะเพิ่มขึ้น ตัวนี้ผมเชื่อนะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นวันนี้ ต้องฝากพวกเรามีกำลังใจที่เข้มแข็งนะครับ มองไปข้างหน้า นะครับ <laughs> มองไปข้างหน้าแล้วท่านจะ ยิ้มมุมปาก วันนี้อาจจะเศร้าใจหน่อยนะ นะในเรื่องของความอยุติธรรมซึ่งบอกให้ฟังที่เศร้าใจในเรื่องอะไร เป็นความยุติธรรมที่ดูเหมือนยุติธรรม มันแค่ดูเหมือนเท่านั้นเอง แต่ความจริง คุณทักษิณไม่ควรจะติดคุกแม้แต่วันเดียว ประเทศนี้มันบิดมันเบี้ยวและวันนี้ทุกวันนี้มันก็ยัง นะฮะ ยังไม่ดีขึ้นสักเท่าไหร่ ยังไม่ดีขึ้นและดูเหมือนกับว่าอำนาจเหล่านี้มันก็เริ่มจะ กลับมานะฮะแข็งแรงขึ้นอีกครั้งอย่างช้าๆนะมั้ง ก็ถึงเวลาที่ ทบทวนความจำของพวกเราอะนะเออว่าเรามากันเพื่ออะไร ภารกิจเราเสร็จหรือยังนะฮะ ก็หวังว่า ยุบสภาเลือกตั้งคราวหน้า คงจะเป็นปึกแผ่นนะครับ <laughs> บทเรียนมีมาแล้ว <laughs> แหมพักพี่พักน้อง พอฮะเลิกบวกแล้วไอ้แดงใจเดียววอจบ นะไม่ใช่เพื่อทักษิณไม่ใช่เพื่อนะฮะพรรคเพื่อไทย แต่เพื่อประเทศไทยเนี่ยนะครับจะได้เอาชนะไอ้หมูมารเหล่านี้ให้เบ็ดเสร็จว่าวันนี้ไอ้กองขี้หมูมันรวมกันเสร็จแล้ว เห็นแล้วนะครับเนี่ยยังมีขี้หมูที่ไหนยังไม่รวมลงมา การจัดคอรมอของนายอนุทินเนี่ยเดี๋ยวดู ขี้หมูแม่งมาจากไหนบ้างรวมกันอย่างไรบ้างและวันนี้ผมเชื่อว่าคนไทยมองเห็นภาพรวม เดี๋ยวพฤติกรรมของคนเหล่านี้หนีไม่พ้น ปากมันพูดอะไรก็ได้แต่เจตนารมณ์ ที่เราทายเอาไว้ล่วงหน้ามันมาเพื่ออะไรเนี่ย นะครับ เดี๋ยวมันก็จะแสดงออกมา โกหกกันไม่ได้ คนไทยก็จะเห็นนะฮะอ่ะมองไปข้างหน้าท่านฟัง อันเนี้ยย่อ นะฮะเมื่อเดินแล้วมันติดขัดนะมันมีอุปสรรคขวากหนามหนักหนาถอยครับ ถอยครับ แล้วเดี๋ยวจะกระโจน เราให้ฟังแบบนี้อ่ะ วันนี้มาให้กำลังใจกันนะท่านฟังครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ